ทักทายสบายดีพี่น้องว่าจะผู้ทุกคน ตอนนี้ก็ยังอยู่ปากเซอยู่พี่น้องเอ้ยพูดอะจัก สามสี่โมงจะค่อยเมื่อกลับมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวตอนพากันน่ะมา
สบายดีพี่น้อง
เลาะ มาเลาะเมื่อปากเซก่อน <laughs> เลาะเล่นเมื่อปากเซพี่น้องเอ้ยอืม
เราเรียนกันเนาะ
ไปกับบ่ถนัดนะทางมื้อเช้าก็เสียห้าสิบพัน <laughs> ทางเงินทางรองบ่ได้มาแต่กี้มันก็เปลี่ยนใหม่เด้โอ้เข้าไปเด้ ประมาณ สามสี่โมงเนี่ยสิออกเมื่อ เนาะมันเย็นๆก่อน ไปหาน้องสาวมาก็เลยพากันน่ะ หารถเลาะขี่รถเลาะเด่น ปากเซเฮาก็แปลกหูแปลกตาเลยบ่ได้มาโดนละ เออ ทางก็กว้างเนอะทางสองเลน
เออเซเว่นก็มีนะปากเซเนาะ
ฮะ โอ้มีจักเท่าไรหม่อง มีจักเท่าไรหม่องปากเซน่ะเซเว่นน่ะ บ้านพ่อหวันก็อยู่หลักสองพี่น้องนะ บ้านไอ้ โพนสวรรค์ ไฟแรงก็ได้แต่แท้ปากเซนี่ก็ได้
ไว้นะครับไฟแดง
พา พากันน่ะไปกินกาแฟอเมซอน
สิกินกาแฟกันบ่นะ
เออไปซื้อกาแฟกันกินกาแฟเนาะ
สาเขียวแล้ว
บ่กินกาแฟติอเมซอนเอ้ยชาเขียวก็แซ่บคือกันนะ ดูปั๊มปั๊มปตทนี่หน้าบ้านพ่อหวันนี่นะ <coughs> นี่คอยรักสอง ฮอดได้ได้เฮือนนะเขาลงไปนี่ก็แม่นเฮือนได้นี่
ไปเนาะ
นี่ลงทางนี่บ่ได้ไกลเลย อเมซอนอยู่คือ อันนี้แฟนชิพมอลเลยนี่เด้แฟนชิพมอล นี่เด้แฟนชิพมอลมีห้องหนังห้องหนังคักแน่เด้ นี่ทางลงบ้านข่อยนี่
อืม
ลงไปก็เห็นดอก นี่ <coughs> พี่น้องเนี่ย หอมไปบุญพลสวรรค์ จะได้เฮือนนี่บ่บ่กระเดี่ยง เอ้าหัวจะเข้าปั๊มก็เขาจะได้อีกทางนี่ มาหานอเมซอนพี่น้องเอ้ยอเมซอนอเมซอน จอดรถโอ้
วันนี้ใส่คนเปิดไม่ใช่เกิด
เจอเจอคนดังเว้ย พากระดาษกินกาแฟ กระดาษกินชาเขียว น้ำพระเอกว่าชาเขียวนั่นน่ะ อ่า เฮาบัตรคิวที่ใด ที่แปดที่เก้า คนหลายอยู่พี่น้องคนหลายเติบ
อากาศ สี่โมงผมนะ
จังโมงนะ แม่มาได้พี่น้องเอ้ยของพ่อหวันแบล็คคอฟฟี่
แบบ
ของกานาเป็นหยังชาเขียว
ไฟเขียว
ชาเขียวแซ่บบ่ นี่แบล็คคอฟฟี่วัฒนน้ำตาล อ่า อ่าชื่นใจ กันง่วงพี่น้องจังนะครับรถเมื่อ ออกจากนี้ก็เก็บของเก็บเครื่อง เก็บเครื่องเก็บของเมื่อแหละ ตาเมฆอยู่ก็ไปดูผู้เดียวเนาะบ่ได้ไปกับแม่แล้วตาเมฆเนาะ คิดฮอดลูกเพิ่นว่ากันดาว่าคิดฮอดลูกว่าซั่น
บ่ได้ไปก่อนพี่น้องเอ้ย
อืม คิดฮอดลูก มื้ออื่นว่าเฮ็ดเวียกได้มื้ออื่นน่ะ ให้มันแล้วซะพอได้อยากเบิกเงินมัน บ่มื้อนั้นคัน คันมันไม่เฮ็ดก็สิได้เบิกอยู่
ขับบอสวนกับงานพุทธทุเรียนนะครับแล้ว
เออแม่นอยู่ดอก
เป็นเดือนอะไรเนี่ย
ฮะ
เดือนหนึ่งแล้ว
แม่นบ่
เดือน
กำแพงอันไหน บ่ฮอดติ ไปบ้านนี้ก็สิได้เก็บเครื่องเก็บของกลับบ้านนี่พี่น้องเอ้ย <coughs> สี่โมงออกเป็นเย็น ฮอดประมาณเจ็ดแปดโมงเจ็ดโมงแล้ว เนาะ น้องนิวเอ้ยน้องนิวเพิ่นก็เมื่อแต่มื้อวานนี่ ใส่บาตรแล้วก็เมื่อเพราะว่าเพิ่นนั่น เพิ่นนั่นไอ้เข้าการในมื้ออื่นน่ะไปทำงาน มื้อทำอิฐเลย เนาะ <coughs> น้องนิวก็ถึกอยู่แขวงขมวน
พี่นา
อืม
ว่าพี่นาอันนี้ว่าสิมาเฮียนนะเพิ่นว่า
เออ
มาเฮียนบ่จออยู่นี่
เออ
มาเฮียนอยู่นี่เพิ่นว่า
จักดะจักใส่จักใส่เฮียนอีสังดอกเพิ่นก็ได้พี่นาก็ต้องได้มาพี่แหล้วอยู่ปากเซ่เว้ย
เอาพามาโลด อืม อืมมาอยู่ปักเซ่พี่มาเฮียนอยู่พี่
บ่มีบ่มีเฮ็ดก็ไปหาเฮ็ดกันเฮ็ดขนมเฮ็ดเค้กกับอาติมมันก่อน
บ่อยู่นี่เฮียน
อืม <coughs> เก็บเครื่องเก็บของกันพี่น้องเอ้ย พี่น้อง <coughs> มาแต่พี่น้องมาแต่เมืองคง เอาข้าวสารมาสอบมามาฝากผู้ละสอบละสอบข้าวสารนี่พี่น้องเอ้ย ประมาณสี่สิบโลแหละ เนาะ เพิ่นเอามาฝากข้าวคาหน้าเนี่ยข้าวหน้า หน้ามุ่นหน้ามั่งอยู่ใต้ หน้าพะวันนั่นน่ะ หน้าของไงของแม่พะวัน เนาะ ได้ไปสี่สิบโล โอ้เสียงเสียงนกแอ่นพี่น้องเอ้ย บ่ลืมของที่กันน่ะ
นาขึ้นรถแล้วนะ
เก็บรอเครื่องน่ะ
มีขี้มีขามีหยังกบจุ
ไม่ยัง
คือเมื่อเมื่อขี้ขาเมื่อเว้ย
เด้
ป้าเดี๋ยวมันก็น่า
คนอยู่ในเฮือนมันก็บ่มีคนเฮ็ดกินเนาะ
บ่
เครื่องพอดีแล้ว
คนก็อยู่ผู้เดียวอาหารให้ไหนออกแม่นเลย
เพิ่งยังเอเซอยู่เนาะ
มันอะไรนี่
อาหารเลยนะ
ว่าจะเอาให้ให้เมื่อเซโน่บ่นี่
อยู่กับ
เออเมื่อไว้ค่ะ
โอ้มีผักมีหญ้า เพิ่น พอดีละเอาเมื่อ โอ้มากันทั้งนี่ มักถั่วผู้ ว่ามาไอ้มันเผากินกับส้มตำ แต่นี่ไปหาบ้านเซโน่ก็อยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบกิโล ขับรถกลับประมาณสามชั่วโมงแหละ สามชั่วโมงปลายหน่อยหนึ่ง เนาะไปเอาเครื่องขึ้นรถกันนะ เดินทาง กลับ สภาพเดิม <laughs> แล้วบักม่วงพี่น้องเลยนี่ บักม่วง บักม่วงไอ้ ไอ้รังน้ำดอกไม้ เนาะพันน้ำดอกไม้ เป็นตลอดปีเลยนั่นน่ะนี่ น้ำดอกไม้ ครับพี่น้องเลยพ่อได้กินอยู่อยู่หลังบ้านมีสองต้น เนาะ
ที่แล้วเนาะเออเนาะไว้เนาะ
ไปนะ เก็บเครื่อง
เก็บแล้วแล้ว
เดี๋ยวเลยอืม ห้องนี้ก็เป็นห้อง นอนพวันเลยพี่น้องเลยนี่ ห้องนอนพวัน นอนห้องนี่แหละพากันนอนห้องนะ อยู่ทางเรือนก็มีสองห้อง เนาะตะกี้เป็นห้อง <coughs> ห้องข้างๆเด้อจะให้เบิ่งห้องข้างๆ ห้องข้างๆก็ห้องน้องนิ้ว เนาะนี่ห้องนี้ นี่ ห้องน้องนิ้ว ห้องนี้ ห้องนี้ก็ติดแอร์ใช่ไหม นี่ ห้องน้องนิ้ว ถึงข้าน้องนิ้วเพิ่นเฮียนอยู่ปากเซ่เพิ่นก็นอนอยู่ห้องนี้แหละ เนาะ อืม อ้าว ฮ้อนพี่น้องเลย <coughs> ไป ตั้งแต่สิไปก็สิ ขอบ เพิ่นน่ะแต่พ่อแต่แม่ เนาะจูจูจูเทียนมาก็จูดไปก็ต้องจูดแต่ขอบเพิ่น บ่มีไผอยู่พี่น้องเอ้ยทั้งเครื่องมีสองห้อง มีแต่น้องสาวน้องสาวน้องสาวหลานน่ะสาวเนยกับไอ้ลูกอยู่ สองคนเฮือนหลังนี้ <coughs> วันพวันมาว่าก็ได้นอนห้องนี้ เนาะ อ่ะกลับเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยมาจากมือเลย
ปลากระป๋องเมยแบบ
สามมื้อ
สามมือสองคืนเนาะ
แห้งเครื่องหลายขาเมื่อบัด
เออ เครื่องล้าขนาดเครื่องล้างท้องเต็มรถได้นะ
มีแต่เครื่องท้อง
<laughs> เนี่ยกำลังหอดขวาขวาใหม่
เสื้อแขนยาวมีแต่พื้นงามๆนั่น
แม่นมีแต่เครื่องดีๆเลยบ่ท้อง
อืม
เออ ปีหน้าน้องนัดก็สิได้ลงว่าพี่แหละว่าเรียนไม่เรียนหนังสืออยู่พี่แหละพี่น้องเอ้ย
อืม
เอออยู่ปากอยู่ปากเซจักสิว่าสิให้เรียนจังละเรียนรอท่าเขานี่นะคันคันนั้นก็พี่จะออก
เรียนกฎหมายถามว่าได้บ่
หืมกฎหมายก็สี่ปีไปไหน
รีบ่
เออ
ว่าตัว
เรียนมกฎหมายสี่ปี
เขาจะให้ลูกเรียนกฎหมายได้ ผู้จักนั่นวะอักสิฮู้อยู่บ่เนาะ
พุ่นอะ แปดเก้าโมงพุ่นน่ะฮอดแปดโมงพุ่นน่ะนี่ฮะก็นี่ก็สี่โมง
คอยเมื่อนะ
สี่โมงอะ
บ่ได้พีบอันบ่ได้รีบบ่ได้
อืม โอ้ยไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
พาออกไปใช้ดอกคอยเมื่อ
ออกทางเส้นขัวใหม่พี่น้อง
ใส่เฮือนวิกใหญ่ทางใดไง
พูนไกล อันนั้นไปพุ่น ลักเจ็ดแถวโลกโลแถวไกล
เออเขาอยู่นอกๆเนาะ
ลูกนอกพุ่น เส้นนี้ก็รถหลายเลยขนาดทางทางเว้นเนี่ยทางเว้นตัวเมืองเลยพี่น้องเนี่ย รถหลายดี เออไปบ้านนี่ อ่ะพอดีหอดบ้านพอดีพี่น้องเลยแปดโมง อืม แปดโมงตรงสองทุ่ม
เอาบ่ของเรา
ไปของลง
เอาไปกินข้าวท้อง
เอาเอาอ๋อเครื่องพี่น้องเลย เครื่องร้ายขนาด
เอา
ไป ของกระดาวนะเอาไปตั้งไว้พุ่น
เอา
ปั๊บใบใหม่บ่อยู่สามมือ พี่เด็กเสียพี่น้องเลย
เอากินแกอันนี้เลี้ยงกัน แล้วบัดนี้ วันมันค่าเด้อเจ้าเด้อส่งเด้อกินนี่นะ
ใช่ ตัวใด
เอา มันค่าท้องมันค่าเอาออกบ่ได้บ่นี่
แปดโมงตรงพี่น้อง
เอา
อ่ะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องเลย ขอบใจทุกแรงทุกเว้น
หมดรถถ้ามันโดนเลย
ขอบใจทุกกำลังใจนะ ขอบใจทุกคำอวยพรนะคำไป อวยพรเนาะ โอเคบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าพี่น้องเลยเมื่อยหลายเพลียหลาย เนาะ บ๊ายบาย
เอาไหมทงนี่